ลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพที่ดี กุมกับดาวแห่งความสุขความเจริญ และสังคมเพื่อนฝูง มีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สัมพันธ์ดีด้วย ดาวความรักอยู่ในภพโชคลาภและความสำเร็จ เป็นราชาโชคด้วย เสียนิดเดียวแค่ดาวประจำตัวอ่อนแรงไปหน่อย คนโสดสนิทสวยหล่อเลือกได้ แต่อาจไม่ได้เลือก เพราะนั่นก็ดี นี่ก็ใช่ อยากเก็บไว้เลือกๆก่อน แต่ไม่ดี เพราะเวลาไม่คอยท่า คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ตัดคนที่ไม่ใช่ออก ปัญหาคนเยอะเรื่องแยะหมดไป สองใจรวมเป็นหนึ่ง แล้วให้สถานะกันและกัน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขาสังคมจัด คุณขี้น้อยใจ แต่คุยกันได้ เขาจะปรับปรุงให้ดีขึ้น มีอะไรคาใจ เปิดอกคุยกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนมีนาคม ปี 2567 ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นจึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดสามารถทักไลน์มาถามกันได้นะคะ ลิงก์ของไลน์แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้อิงที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าอันที่จริงก็ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้ง2คลิปประกอบกันไปเลยค่ะ คลิปนี้จะแบ่งความรักเป็นทั้งหมด 3 สถานะนะคะ 1 ก็คือคนโสดสนิท 2 คือคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และ 3 ก็คือคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ย คุณจะแต่งงานกันแล้วเลยก็ได้ หรือจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวมิถุนลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ามิถุน ดาวประจำตัวคือดาวพระพุธ ในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึง3เนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีกุมก็เป็นภพเรือนที่ดี เสร็จแล้วก็ย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ดีอีก ในราศีมีนเป็นภพเรือนการงานนะคะ ก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงาน หรือว่าการทำกิจกรรม มีกิจกรรมเยอะ มีสังคมเพื่อนฝูงเยอะมากุมกันกับดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยคุ้มครองให้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ แล้วก็ทำให้มีเสน่ห์อีกด้วยนะคะ แต่ว่าดาวประจำตัวอยู่ตรงนี้เนี่ยมีมาตรฐานเป็นนิจเป็นประก็อ่อนแรงหน่อย ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยก็ต้องระมัดระวังความคิดน้อยง่าย ความคิดเยอะคิดมาก หรืออาจจะเป็นเรื่องของความโลเล หลายใจเจ้าชู้ได้ง่ายในช่วงนี้ เนื่องจากว่านอกจากจะอ่อนแรงแล้ว ยังมีดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวแห่งกิเลส ซึ่งเป็นดาวราคะ ดาวแห่งความลุ่มหลงเนี่ยมากุมดาวประจำตัวด้วย ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความเจ้าชู้ดีๆเลยค่ะ สำหรับดาวความรักก็อยู่ในภพเรือนที่ดีเป็นราชาโชคด้วย แล้วก็ไม่ได้มีดาวไหนๆเสียๆเข้ามาทำร้ายดาวความรักเลย ดังนั้นคนที่มีคนรักคนคุยคนรักคนคุยยังหลงเสน่ห์คุณมากๆ แล้วก็ทำตัวค่อนข้างดีด้วย ทีนี้สำหรับคนโสดสนิทก่อนเลยนะคะ โอกาสที่จะมีความรักนะมีได้ไหมตอบว่ามีได้ เพราะว่าคุณเสน่ห์แรงนะ ดาวความรักเป็นราชาโชคแบบนี้ เสน่ห์แรงจัดๆเลย ดาวประจำตัวก็อยู่ในภพเรือนที่ดี มีโอกาสที่จะสวยหล่อเลือกได้ แต่พอมันมาพร้อมกับดาวพระราหูที่มากุมตัวเนี่ย แปลว่ามันก็จะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะอยู่เหมือนกัน ทีนี้คนนั้นก็ดีคนนี้ก็ใช่ แล้วด้วยความที่ดาวประจำตัวอ่อนแรงเนี่ย ก็เลยโลเลโลเลไปหมดเลย อยากที่จะเก็บเอาไว้เลือกก่อน อยากเก็บเอาไว้หลายๆคน ซึ่งตรงนี้ไม่ดีนะคะ เวลาไม่คอยท่า เพราะว่าดาวความรักของคุณจะอยู่ในจุดที่ดีเนี่ยไปจนถึงแค่วันที่ 30 เมษายนเท่านั้น พอพ้นจากนั้นเนี่ยดาวความรักจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนวินาศ เป็นภพเรือนแห่งการปิดบังซ่อนเร้น เป็นภพเรือนแห่งรักซ้อน ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณกระทำการคุยซ้อน คนที่เขาเข้ามาตรงนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็น เขาจะเห็น เขาจะรู้ เขาจะไม่เอา หรือเอาเหมือนกันแต่จะเป็นคนที่ไม่จริงใจ พอเวลาที่ดาวความรักของคุณย้ายไป เขาก็จะกระทำการรักซ้อนคุยซ้อน เช่นเดียวกับที่คุณเคยทำในช่วงต้นๆที่เขามาจีบ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลานี้มันจะมีทั้งคนที่มาเล่นๆ มีทั้งคนที่เจ้าชู้ มีทั้งคนที่มาแบบจริงจังจริงใจ ถ้าเกิดว่าคุณก็คุยเล่นๆไปเรื่อยๆ คนจริงจังจริงใจจะถอยออกไป เพราะว่าดาวพระเกตุกุมตัวคุณเนี่ย ดังนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเจอคนจริงจังจริงใจ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เลือก แล้วก็คุยซ้อนๆไปเรื่อยๆ ก็คนดีๆเขาจะไม่อยู่นะคะ ดาวพระดาวบุญเขาก็จะให้คนดีๆเนี่ยเขาถอนออกไปจากคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกคนที่เขาจริงจังจริงใจแล้วก็ไม่ได้คุยซับคุยซ้อนไม่ได้เก็บใครเอาไว้เผื่อเลือกเลยมีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นความรักที่ชัดเจนได้อย่างรวดเร็วแต้มรักเนี่ยพัฒนาได้เร็วเลยนะคะขอเพียงแต่ว่าคุณไม่โลเลเท่านั้นเองปัญหาหลักเลยคือคุณโลเลเอาคนนั้นดีไหมหรือคนนี้ดีกว่านะคะมัวแต่เลือกมัวแต่ดูหลายๆอย่างจนกระทั่งบางทีเนี่ยหลุดมือคนดีๆไปเหลือแต่พวกมาเล่นๆค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยอยู่แล้วเนี่ยในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะจุกจิกรำคาญใจได้ง่ายเนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอ่อนแรงหรือบางทีคุณมีสังคมเพื่อนฝูงเยอะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะให้กับความรักเท่าไหร่แต่คนรักเขาก็ยังดีคนรักก็พร้อมที่จะเข้าใจคุณเป็นคุณมากกว่าบางทีตัวคุณเองไม่มีเวลาให้กับคนรักไม่มีเวลาให้กับความรักไม่เป็นไรแต่เวลาคนรักไม่มีเวลาให้กับคุณเพราะว่าเขาก็มีสังคมเพื่อนฝูงเยอะอยู่เหมือนกันเนื่องจากว่าดาวประจำตัวเขาเป็นราชาโชคเขาก็มีเสน่ห์มากเขาก็จะเป็นที่รักกับคนรอบข้างดังนั้นเนี่ยการที่เขาก็จะมีเพื่อนฝูงมีสังคมแล้วเขาก็ต้องไปออกงานนู้นงานนี้งานนั้นบ่อยๆแล้วบางทีต้องไปกันคนละงานกับคุณเพราะตัวคุณเองก็มีสังคมเพื่อนฝูงของคุณเหมือนกัน ทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณบางทีลืมมองตัวเองไปว่าตัวเราก็ไม่ได้มีเวลาให้กับเขาเหมือนกันก็อาจจะก่อเกิดปัญหาได้บ้างอย่างไรก็ตามด้วยความที่คุณมีดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองประกบคุณอยู่รวมกันกับดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยส่งผลให้เดือนนี้มีโอกาสได้คุยได้เคลียร์กันถึงแม้ว่าจะมีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าพอมันเปิดอกคุยกันแล้วเนี่ยอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาคนเยอะเรื่องแยะในความสัมพันธ์จะตัดออกไปได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณทั้งคู่เป็นแค่คนคุยยังไม่ได้เป็นคนรักที่ชัดเจนแล้วก็มีเรื่องของการมีคนนั้นคนนี้มาเกาะแกะวุ่นวายแล้วก็อาจจะมีการคุยซ้อนบ้างไม่ว่าจะเป็นคุณทำหรือเขาทำแต่เดือนนี้เนี่ยเหมือนว่าจะมองเห็นโอกาสในการพัฒนาแล้วรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาอยากจะให้สถานะกันและกันแหละดังนั้นจึงจะตัดไอ้พวกที่มาเกาะแกะไอ้พวกที่คุยซ้อนๆเนี่ยออกไปให้หมดแต่บางทีปัญหาไม่ใช่เรื่องคุยซ้อนอย่างเดียวนะคะปัญหาอาจจะเป็นเรื่องของมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่3ที่ชอบเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตรักชีวิตคู่ของคุณและเขาซึ่งบางทีคุณและเขาเนี่ยยังไม่ได้มีสถานะอะไรเลยยังไม่ได้บอกใครด้วยซ้ำแต่ก็มีคนอยากจะมาสอดส่องอยากจะมาเผือกอยากจะมาอยากรู้อยากเห็นแล้วก็แสดงความคิดเห็นแต่คนเหล่านี้เดี๋ยวเขากระเด็นออกไปได้หรือคุณทั้งคู่จูงมือกันแน่นพอทำให้ไม่ได้สนใจคนเหล่านี้ที่มาคอยพูดมาคอยคอมเมนต์แล้วก็พัฒนาความรักไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนได้ค่ะ สำหรับคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วถ้ามีปัญหาอะไรนะคะก็คุยเคลียร์กันได้เดือนนี้ไม่ได้ดูว่ามีปัญหาเยอะยกเว้นว่าบางทีคุณนอยเก่งนอยง่ายไปหน่อยเนื่องจากว่าดาวประจำตัวอ่อนแรงแล้วคนรักเนี่ยเขาก็มีสังคมเพื่อนฝูงเยอะนะคะแล้วไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าหันหน้ามาคุยกันบางทีคุณบอกเขาเขาอาจจะพูดกลับก็ได้ว่าทีคุณยังไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขาเลยทีคุณก็มีสังคมเพื่อนฝูงเยอะนะคะคุณก็ต้องฟังเขาตรงนี้หน่อยคุยกันได้เคลียร์กันได้เมื่อคุยเคลียร์กันแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเดินทางไปสู่จุดที่ความรักมันหวานชื่นขึ้นนะคะเพราะว่าดาวประจำตัวและดาวความรักเนี่ยมันอยู่ในจุดที่ดีหมดเลยนะมีโอกาสที่จะเปิดอกคุยเคลียร์ปัญหาคาใจแล้วก็พอไม่มีเรื่องคาใจแล้วเนี่ยความรักมันก็หวานชื่นดีค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะเริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลยไพ่ประจำตัวของคุณคือไพ่เก้าถ้วยนี่คือไพ่ของคนที่เสน่ห์แรงจัดๆและมีในเรื่องของคนเยอะเรื่องแยะนั่นก็แปลว่ามีคนเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณมากมายเลยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยไพ่ของคนที่จริงจังจริงใจเนี่ยเข้ามาเหมือนกันในตำแหน่งความรักเป็นไพ่พระดังนั้นคุณมีโอกาสที่จะเจอทั้งคนที่มาเล่นๆทั้งคนที่จริงจังจริงใจรักจริงหวังแต่งเลือกดีๆพยายามอย่าไปเลือกนานเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าคุณดูปลาดเดียวเนี่ยเนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณกุมกันกับดาวแห่งความสุขความเจริญคุณจะมีความฉลาดปราดเปรื่องมากคุณจะรู้ว่าใครที่เข้ามาแบบเล่นๆใครที่เข้ามาแบบจริงจังคุณจะเห็นเพียงแต่ว่าตัวคุณเองอะเห็นแล้วเลือกหรือเปล่าถ้าเห็นแล้วว่าคนนี้ดูจริงจังดูรักจริงหวังแต่งแต่เราอยากจะขอไปสนุกกับอีกคนนึงซึ่งเขา อาจจะดูมีเสน่ห์แพรวๆมากกว่า เพราะคนที่เขาดูจริงจังเนี่ยเขามาในรูปแบบของไพ่พระเนี่ยเขาอาจจะซื่อๆเขาอาจจะไม่ได้มีเสน่ห์แพรวๆอะไรมากนัก แต่ว่าเขาอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณในระยะยาวจริงๆ อยากจะไปกันยาวๆจริงๆ ชอบคุณจริงๆ ในขณะที่คนอื่นๆที่อาจจะมาเล่นๆเนี่ยเขามีความเจ้าชู้ติดมาด้วยแต่เขาก็มีความน่าสนใจมากกว่า มีเสน่ห์แพรวๆมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันสนุกอะที่จะได้ไปอยู่ใกล้ๆเขา ก็เลยอาจจะทำให้คุณรักเผื่อเลือกไปสักหน่อย ซึ่งไม่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่ามองและว่าใครที่จริงจังจริงใจ ก็ให้ไปสานสัมพันธ์กับเขาดู เบื้องต้นอาจจะรู้สึกว่าเขาจืดๆน่าเบื่อ แต่พอไปคุยกันจริงๆแล้วเราจะเห็นว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเยอะ มีคุณความดีงามในตัวเอง สามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้ มีความอบอุ่นด้วย แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนใจเย็น ซึ่งเหมาะสมกับคุณในช่วงนี้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีใจร้อนรุ่มได้ง่ายๆ เกิดจากการที่ดาวพระราหูมากุมคุณ ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูของคุณด้วยนะ แต่เขาจะทำให้คุณใจเย็นขึ้นได้ จะเรียกสติคุณมาได้ ถ้าคุณเลือกคนแบบนี้นะคะ ไม่ได้เป็นทำเป็นไพ่ The Moon The Moon คือการอึมครึมอึมครึม คนนั้นก็คุย คนนี้ก็คุย คุยซับคุยซ้อนไปหมดเลยเนี่ย มันจะไม่ได้ไปจบด้วยไพ่10ถ้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะ ดวงดาวมันกำลังจะเดินเสีย มีโอกาสที่คนดีๆเขาไม่ได้อยู่ต่อ เขาเห็นว่าคุณรักเผื่อเลือกเนี่ยเขาไปดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำอึมครึมอึมครึม คุณเลือกที่จะศึกษาคนที่เขามีความจริงจังจริงใจ ไม่ได้มาเล่นๆเนี่ย มีโอกาสที่จะไปสู่ไพ่10ถ้วย ก็คือพัฒนาไปสู่การเป็นความรักที่ชัดเจนได้เลย ได้สถานะแฟนได้เลยในช่วงเดือนนี้ ก็เลือกดีๆแล้วกันค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ไพ่ประจำตัวคุณและไพ่ประจำตัวเขาเป็นไพ่เลข3ทั้งคู่ แปลว่ามีสังคมเพื่อนฝูงเยอะแยะ คุณก็มีงานรื่นเริงสังสรรค์ คุณมีเพื่อน คุณมีสังคม เขาก็มีเรื่องของธุรกิจการงาน มีเพื่อนมีสังคมในรูปแบบของเขา ดังนั้นเนี่ยคุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันเท่าไหร่ อาจจะมีบางช่วงที่มีการขัดแย้งกันในการเรียกร้องขอเวลาจากกันและกัน แต่พออีกฝ่ายหนึ่งพูดให้ฉุกใจคิดว่ามันก็ไม่ใช่ฝ่ายเขาฝ่ายเดียวนะที่ไม่มีเวลาให้เรา เราก็ไม่ได้มีเวลาให้กับเขาเหมือนกัน เวลามันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ ก็เลยดูว่ามีความพยายามที่จะปรับจูนเวลาให้มันตรงกันมากขึ้น เพราะถึงแม้ว่าคุณและเขามีสังคมเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายอย่างไร แต่ก็ยังอยากใช้เวลาร่วมกันอยู่ จึงมีโอกาสทีเดียวว่าจะตัดปัญหาเรื่องคนเยอะเรื่องแยะในความสัมพันธ์ออกไปได้ หรือถ้าแม้ว่ามีการคบซ้อนคุยซ้อนอะไรกันในช่วงนี้ ก็ดูแล้วว่าสุดท้ายแล้วน่าจะเลือกกันและกัน เพราะมีไพ่ของการพยายามต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งอะไรก็ต้องดูไพ่ถัดไป ไพ่เลข1ก็แปลว่าพยายามต่อสู้เพื่อให้ได้มาสำหรับความรักที่เป็นหนึ่งเดียว อะไรที่มันมีปัญหาคนเยอะเรื่องแยะเนี่ยมันก็ควรจะหมดไปได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยปัญหาคนเยอะเรื่องแยะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องรักซ้อนอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นเรื่องของพ่อแม่ญาติพี่น้องสังคมเพื่อนฝูงนะที่ชอบเข้ามามีบทบาทกับความรักของคุณทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยคุณทั้งคู่ยังไม่ได้สถานะเลย แต่ดูว่าความรักของคุณเนี่ยมันก็เป็นที่รับรู้ของ คนหลายๆคนรอบตัวคุณหรือรอบตัวเขาเหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งคู่จะมีความมั่นอกมั่นใจมากพอว่าเราไปกันได้เราพัฒนาได้ก็เลยตัดปัญหาคนเยอะเรื่องแยะได้ไม่ต้องให้เขามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตรักชีวิตคู่ของเรามันก็เลยจบด้วยไพ่เลข1เป็นไพ่สวยนะคะไพ่เริ่มต้นมาด้วยไพ่เลข3คือคนเยอะไปหมดเลยแต่มาจบด้วยไพ่เลข1ได้ก็แปลว่า2ใจรวมเป็น1เดียวได้มีโอกาสที่จะได้สถานะเป็นแฟนชัดเจนในช่วงเดือนนี้ค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะไพ่ประจำตัวเขาเป็นไพ่ของคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะแล้วก็อาจจะออกสังคมเก่งนะคะส่วนไพ่ประจำตัวคุณเป็นไพ่ของคนที่ขี้หึงขี้หวงขี้หวาดระแวงคิดเล็กคิดน้อยแต่ก็รักเขานะห่วงเขาค่อนข้างมากทีเดียวเลยดังนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสเหมือนกันที่คุณจะขี้น้อยอกน้อยใจกับการที่เขากำลังเจริญเติบโตรุ่งเรืองแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรคุยกันได้คุณน้อยอกน้อยใจตรงไหนรู้สึกว่าเขาแบ่งเวลาไม่เป็นแบ่งเวลาไม่ถูกเลยไปให้เวลากับสังคมเพื่อนฝูงหรือว่ากับหน้าที่การงานเยอะจนเกินไปคุยได้เพราะไพ่ความสัมพันธ์เป็นไพ่ justice คือไพ่ของการใช้เหตุผลคือไพ่ของการคิดพิจารณาดังนั้นเนี่ยดูแล้วถึงแม้ว่าคุณจะน้อยอกน้อยใจอย่างไรแต่คุณก็คงจะไม่ไปพูดในลักษณะที่โกรธเคืองหาเรื่องทะเลาะคุณน่าจะพูดดีๆได้เพราะว่าถ้าไพ่ความสัมพันธ์เป็นไพ่ใบนี้คือมีความใจเย็นมากพอที่จะพูดดีๆซึ่งอันที่จริงแล้วถ้าดูจากดวงดาวอย่างเดียวเนี่ยคุณจะมีความร้อนรุ่มมีความใจร้อนนะคะแต่ถ้าดูจากไพ่ผสมเชื่อว่าคุณสามารถที่จะควบคุมความใจร้อนของคุณความอารมณ์แปรปรวนของคุณแล้วคุยกับเขาดีๆบอกเขาดีๆได้อันที่จริงแล้วชาวมิถุนเนี่ยถ้าควบคุมอารมณ์ดีๆเนี่ยเป็นคนที่พูดจาดีเป็นคนที่พูดจาน่ารักเป็นคนที่พูดจามีเสน่ห์อยู่ที่ว่าควบคุมอารมณ์ดีๆหรือเปล่าบางคนก็ไม่ควบคุมอารมณ์ตัวเองเลยปล่อยให้เพลิดออกไปก็เลยทำให้บางครั้งใช้อารมณ์ในการที่จะพูดคุยกับคนรักแต่ถ้าเกิดไม่ใช้อารมณ์ใช้เหตุผลคุยกับเขาดีๆไม่มีปัญหาค่ะเขาจะรับฟังเขาจะเข้าใจและจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นด้วยเพราะว่าไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ของความรักที่มีความอบอุ่นมีความหวานชื่นเป็นความรู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปในช่วงวันแรกๆที่รักกันใหม่ๆเป็นช่วงโปรโมชั่นแปลว่าพอเขารับรู้แล้วว่าอ๋อเขาแบ่งเวลาไม่ถูกคุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจนะเขาก็จะจัดให้เขาก็จะแบ่งเวลาได้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นดังนั้นความรักความสัมพันธ์เหมือนกับว่ามันพัฒนาไปอีกขั้นนะคะจริงๆแล้วว่าคุณก็อยู่ในจุดที่แต้มรักมันก็เต็มอยู่แล้วล่ะเพราะว่าคุณมีสถานะกันแล้วแต่มันก็อาจจะยิ่งเต็มได้มากกว่านี้อีกคนที่เป็นแฟนกันก็อาจจะเริ่มคิดในเรื่องของการจะร่วมหอลงโรงแต่งงานและอาจจะเริ่มคุยกันในเรื่องนี้คนที่แต่งงานกันแล้วก็อาจจะอยากที่จะทำให้ชีวิตครอบครัวมันมีการขยับขยายมากขึ้นวางแผนในเรื่องของการมีลูกมีบุตรหรืออาจจะอยากทำอะไรร่วมกันเพื่อที่จะทำให้มันมั่นคงมากยิ่งขึ้นเช่นซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันหรือว่าเอาเงินมารวมกันเพื่อต่อเติมบ้านรถก็อาจจะมีการคุยกันว่าจะต่อเติมแบบไหนอย่างไรที่จะพออกพอใจด้วยกันทั้งคู่ก็เดือนนี้จริงๆเป็นเดือนที่ดีนะคะ
ฝากนิยายของเกดไว้ด้วยนะคะ เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยค่ะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายออนไลน์อยู่ในเว็บ Meb eBook นะคะ สามารถหาลิงก์ของนิยายได้โดยเข้าไปที่คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้แหละค่ะ หรือถ้าคุณอยากจะฟังนิยายแบบเสียงนะคะ เกดก็มี YouTube ช่องอ่านนิยายให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจนะคะ เข้าไปหาฟังกันได้เลยค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ